เนาะอ่ามันอุ่นๆแหน่ช่วงหน้า <laughs> ช่วงหน้าหนาวนี่อุ่นๆแหน่นอนกอดกันบ่ช่วงหน้าหนาวนี่
โดย เพิ่นบ่ให้แม่กอด
หมวยแม่กอดซ้ำ
โดย
เออ
จิกหัวไผจิกหัวมัน
มันอึดอัดบ่
แม่กอดเพิ่นก็บ่ให้กอด แม่ก็นอนผู้เดียวแม่
อืมแบบมึนมัดนะนี่เนาะ
ตอนยังน้อยให้กอดอยู่ใหญ่แล้วเราแบบเราเรารู้สึกว่าเราเป็นสาวแล้ว
เออป๊าบเปิดภาพมาวันนี้ค่ำมืดตื่นตาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบรรยากาศอ่าอยู่หมู่บ้านน้องมวยกับหมู่บ้านไอ้พัดพี่น้องพอบุญก็มาฮอดตอนค่ำๆเนาะป๊าดโตพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบรรยากาศตอนหนาวๆนะพี่น้องเอ้ยผู้ดังฟืนดังไฟอยู่อ้าโตทางนั้นก็บ่ได้มามือเดียวหัวแค่แล้วพี่น้องเอ้ยจวดจ้านขนาดเนาะอึ๊บว้าโตพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเด้คือมืดแท้เนาะอืมโห
โดย
สบายดีกำลังเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
สิดังไผอันอุ่นของกินเพิ่นประธานป้อมซื้อมาให้โดย
ประธานป้องชื่อมาให้ชื่อหยังปิ้งไก่บ่
โดย ปิ้งปลาดุกกับปิ้งมันโดย
อ๋อนึ่งข้าวเรียบร้อย
โดย
เอาแล้วกันนั่นนี่
โดย
นั่งผิงไฟปิ้งไปเลยเนาะ
โดย
อ๋อน้องมวยบ่อยู่บ่
น้องหมวยเพิ่นไปเอาอันไผอยู่เทิง
ไฟหยังอะน่ะ
อันสากแบตของแม่น้องหมวยนี่แหละ
อ๋ออ่าเพราะว่าอันบ่เตียงเพิ่นซื้อมามีแต่อันแผ่นใต้เนาะ
โดย
มันบ่แม่นรุ่นสากได้
เพราะว่าไผมันบ่เต็มเราก็บ่สาก
อืม
มีแต่เราไต่ไผเอาโดย
โดยอ่าอ่าอ่าเนาะสิอุ่นแนวกินพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะบรรยากาศตอนค่ำๆสิก็เป็นตาอยู่อยู่เด้นี่หน้าหนาวนี่เนาะน้ำก็บ่อยากอาบ
โดย โดย สิอาบคือเก่าโดย
อาบอยู่บ่
อาบคุมื้ออาบค่ำโดย
เอ่อสุมไฟไปถ่าได้อาบก่อนเนาะ
โดย
อืมอืมอืมผู้ไฟเพิ่นก็ใต้ได้กินนี่ยังบ่ทันใต้
โดย
มันใต้อัตโนมัติเด้เนาะ
โดย แบบเพิ่นหุงเองเลยได้
อืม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 โดยมาฮอดตอนค่ำๆมื้อนี้
โดย
อ่าก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งบรรยากาศตอนอันน่ะ
โดย
ค่ำๆแลงๆน่ะอ่าเนาะบรรยากาศค่ำแลงหน้าหนาวนี่ก็เป็นตาอยู่อยู่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าตอนหน้าร้อนนี่สิบ่เป็นตาอยู่ปานใดเนาะ
โดย
อ่ามันร้อนเด้ เฮ้หน้าหนาวนี่
<laughs>
พัดลมเราบ่ต้องใช้เนาะ
โดย ก็
อาบ
มื้อ มื้อคืนนี้ก็อุ่นอยู่ได้บ่เตียงเพิ่นซื้อนั่นมาให้กับผ้าห่มให้น้องหมวยว่าโดย
โอ้ซื้อผ้าห่มมาให้
มื้อก่อนก็หนาวหนาวจนแบบสะบั้นเลยโดย
อื
เราบ่มีผ้าห่มหลายโดย
ม โดยตอนนี้นะห่มคนละผืนแล้ว
โดย
อ๋อ อือๆๆนะและนอนพอดีอุ่นนี่ตุ้มกันสองคนกับกระต๊อบน้อยกระต๊อบน้อยคอยผู้บ่าวเพิ่นว่านั่นเด้
น้องหมวยว่ากระท่อมทำใจว่าซั้นเว้าให้แม่ว่าโดย
อ๋อ แม่ทำใจท่าพ่อบ่หรือว่าจั่งใด
ก็ทำใจเรื่อยเรื่อยไปนี่แหละโดย
อื
ก็บ่ได้ท่าเพิ่นดอกเพิ่นในเมื่อเพิ่นไปแล้วก็เราก็บ่ได้คองเพิ่นมาโดย
ม บ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกันบ่
โดย
อันตอนไปนี่นะ
โดย
ไปแบบดื้อๆเลย
ดื้อดื้อแบบดีดียิ้มยิ้มแย้มเลย
อ๋อ
กินข้าวจนเที่ยงแล้วเฮ็ดงานเนาะ แม่น้องหมวยก็ว่า อ่า งานแล้วเบิดแล้วสิไปหาหม้องอยู่เด้อว่ะ เพิ่นว่าไปโลดพาลูกไปว่ะ
อืม
ไปหาคราวหนึ่งปุ๊บหมู่โทรมาว่าผัวเจ้าหนีจากเจ้าแล้วเด้อ
เพิ่นได้ขนเสื้อผ้าหน้าแพรไปอยู่บ่
เพิ่นนุ่งแต่เสื้อคาเนื้อส้งคาคิงไปเลย
บ่ได้เอาหยังเลย
โดย
ไปแบบแต่ส่งอันคาคิงเสื้อเสื้อคาคิงเนาะ
โดย โดย
อืม
บ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกันใด แบบรักแพงกันดี อิหยังก็สู้มานำกันทุกสิ่งทุกอย่างโดย
อ๋อแต่แบบ
ลูกก็น้องหมวยนี่ก็ตั้งแต่ออกจากไผได้หนึ่งเดือนก็ฮุบลงมานำกันอยู่สวรรค์เลย
อื
โดยจนเพิ่นใหญ่ปานนี้
มอืมๆโดย
แบบ
แล้วก็บ่ได้ผิดบ่ได้เลวกันอีก
โดยบ่ได้ผิดบ่ได้หยังกันเลย เพิ่นก็บ่ได้สิเป็นคนแบบหลิ้นเที่ยวอิหยัง เพิ่นเป็นคนนิ่งนิ่งทำมาหากิน พ่อน้องหมวย
อ๋อ
เป็นคนขยัน เป็นคนอดทนสู้ โดย
บัดไปไปบัดเดียว
โดยไปบาดเดียว
โอ้เนาะคือสร้างว่าแท้
แม่น้องหมวยก็มื้อเพิ่นไปก็บ่มีหยังจักอย่าง
<chuckles>
ข้าวน้ำจ้ำปาเงินก็บ่มี
อื
พากันฮุบมาหาบ่าวพัดกับลูก
ม มื้อที่ว่าอันทางพ่อน้องหมวยบ่อยู่นี่บ่
โดย
อพยพมาพี่เลย
โดยมาพี้แบบบ่มีหยังจักอย่างเลย แม่น้องหมวยก็เหลือตั้งแต่โตกับหัวใจกับลูก
อ
ออกืมาก็พอดี
ม
อ่า บ่าวเตียงเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยทุกวันนี้แม่น้องหมวยก็จึงได้ลืมตาอ้าปากได้ โดย
อืมโดย
แม่น้องหมวยก็
อาๆ
ลำบากแสนสาหัสจนเปรียบเทียบแล้วก็บ่แม่นคนโดย
อืม
ตั้งแต่ลูกออกจากไผได้หนึ่งเดือนน้องหมวยนี่อุ้มไปเบิดทุกซอกทุกมุมแบบหนีแม่มาความทุกข์ความยาก
โดย
ความลำบาก
อื
จนป่านนี้ก็มื้อน่ะสาวบุญเพิ่นพาเมือหาแม่ก็ดีใจหลายเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ม แม่น่ะอายุจักปีแล้วแม่
แม่น่ะสิเข้าเจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบแล้ว
โดย
พ่อก็ยังอยู่บ่
พ่อก็พ่อใหม่
อ๋อพ่อใหม่
โดย
อ๋อ
พ่อแท้ๆเสียแล้ว
โดยอาๆสร้างครอบครัวใหม่
โดย
อืมอืมๆโดย
แม่น้องหมวยก็ ดีใจเพิ่นเห็นพ่อเห็นแม่ เพิ่นก็ยังเก็บใบสำมะโนครัวตัวเลขไว้ให้
อา
ลูกบ่อยู่เพิ่นก็ยังเขียนชื่อไว้ให้แม่น้องหมวย
อืมโดยโดยเนาะ
แม่น้องหมวยก็ทุกข์แรงอีหลีจนเว้า จนไปหาล้างถ้วยอยู่วัดอยู่ไสแม่น้องหมวยไปเบิ
อ
ด ไปเบิดคุหม้องคุบ่อนโดย
ื ม
ไปแบบ
โดยโดย
คือแบบมีผู้ใหญ่ใจดีอิหยังก็มาเอาเราไปล้างถ้วยล้างบ่วงหรือว่าช่วยเพิ่น เพิ่นก็เอาข้าวเอาเสื้อผงเสื้อผ้าหรือว่าของอยู่ของกินหลายหลายอย่าง
อื
โดย
ม
แม่น้องหมวยก็ทุกข์อีหลีจนแบบบ่อยากเว้าความทุกข์ความลำบาก
โดย
สามานำผัวก็ยังมาถิ้มตอนเราลำบากหรือว่าตอนเราบ่เหลือหยังจักอย่าง ทั้งๆที่เราก็บ่มีหยังอดทนมานำผัว
อืม
เวลาบ่มีข้าวมีหยังกินก็แม่น้องหมวยเสียสละให้ผัวกับลูกกิน แม่น้องหมวยก็เป็นคนอดนอนโดย
อา
แต่ว่าคิดไว้แล้วหมู่ถิ้มเราไปเราก็มีแต่สู้ไปต่อกับลูก
อืม โดย อาๆเนาะ อืมอืมๆโอ้น้องมวยมันก็มาน้องมวยมาพี่ดูหา อ้าว มาแต่เอาโทรศัพท์บัดติ มานั่งพิงไฟแม่เจ้าพี่ อืม
โอ้ยสบายดี
<laughs> เลยสบายดีน้องละเออมานั่งพิงไฟนี่มันจังอุ่น <laughs> เออ ลำบากมาตั้งแต่ใดมาเลยเนาะ
โดยลำบากตั้งแต่น้องหมวยนี่ ได้ออกจากไผได้หนึ่งเดือนแล้วก็ฮุบพยพลงมาสวรรค์ไปทุกที่ทุกทางไปเบิดหม้องใดเพิ่นจ้างก็ไป ตะเลาะตะลอนกับผัวผู้นี้น่ะโดยหนีจากแม่มาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี
อืม โดย
แม่น้องหมวยหนีมาแต่บ้านน่ะ
แล้วบัดนี้อันทางน้องหมวยนี่เพิ่นสู้เวียกสู้งานนำกันเลยบ่กับแม่กับพ่อนี่
โดยอยู่นำกันเลยนอนนำกันกินกับหม้องเลย
อื ม
พ่อแม่อยู่ไสลูกก็อยู่หั้นนำกันโดย
อาๆๆแบบสู้ไปนำกันเลย
โดย
อืม
แม่บ่เคยปะเพิ่นอยู่คนเดียวแบบสิอดหรือสิอยากลำบากปากแห้งเท่าใดก็แม่ก็อดเอาให้เพิ่นกับพ่อกิน
โดยอาๆแต่ว่าทางเจ้านี่อดเพื่อลูกเนาะ
โดย
อืมอืมๆๆสู้แบบว่าจน ผัวหนีจาก
โดยสู้จนเพิ่นหนีจาก
อื
ทุกวันนี้ก็ยังสู้กับลูกต่อไป
ม โดย
ก็สิเป็นกำลังใจให้ลูก สิเป็นหมากจั้งให้ลูก แล้วก็สิเป็นแม่ที่ดีบ่ถิ้มบ่ปะลูก
อืม อา
ถึงสิบ่มีพ่อเพิ่นอยู่แล้วก็สิสู้ทนกับลูกไป
ๆโดย อ่าสิ อ่า สู้นะเนาะจั่งใดก็ได้
โดย
อืมอืมๆเฮ็ดจั่งใดจ้ะเนาะทางพ่อเพิ่นบ่อยู่น่ะ
โดย
<laughs> จักแนวเฮ็ดแหละเนาะ ไปแบบอ่า
เฮ็ดหยังก็บ่ถูกแปดด้าน
อ่าไปแบบ บ่ได้ร่ำบ่ได้ลา
โดย
ตอนไปก็แบบว่าบ่ได้เห็นเลยเนาะ
โดยแบบเพิ่นไปก็ดีดีนะลูกเนาะ เพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอิหยังเพิ่นก็แบบบ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกัน
อื ม
น้องหมวยก็ พ่อแม่อยู่นำกันตลอด เพิ่นก็อยู่นำพ่อแม่ตลอดบ่เคยว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน พ่อของเพิ่นสิเป็นคนนิ่ง
อืม
คนทำมาหากิน คนสู้อดทน พ่อน้องหมวยเป็นคนบ่ปาก
อืม
แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราไปเฮ็ดงานรับเหมาหรือว่าเป็นนำนายจ้างก็แม่นโดย ไปแล้วแหละนายจ้างเพิ่นบ่ให้เงินแบบว่าคล้ายคล้ายว่าให้แต่เงินกินเงินอยากก็บ่พอใช้พอจ่ายโดย
เว้าง่ายให้อันน่ะเฉพาะซื้ออยู่ซื้อกินเด็กน้อย
โดย
และเฮ็ดบ่ให้เรามีเงินอันน่ะทุนตั้งโตเนาะ
โดย
อื
พ่อน้องหมวยก็อาจสิไปด้วยเหตุจำเป็นหรือว่าสิไปด้วยแบบบ่มีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง
ม อื
โดย
ม อืมๆๆแล้วก็
ถือว่า แบบ จักสิว่าแนวใดเนาะ หรือสิบอกลูกบอกเมียก็ย้านลูกเมียลำบากใจ
อืม
หรือว่าตัดสินใจหนีไปหาเงินหาคำผู้เดียวก็แม่น้องหมวยก็บ่รู้โดย
บ่รู้สาเหตุหยังเลยตอนนี้
โดย
อืมบ่รู้ข่าวคราวบ่รู้ว่าอยู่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 ลาวเราหรือว่าอยู่ไทยตอนนี้ก็บ่รู้เนาะ
โดย บ่รู้เลยแบบบ่ได้ติดต่อมาหากัน
อ๋อ อือๆ
แม่น้องหมวยก็อยู่แบบนี้แหละกับลูกก็บ่ได้วุ่นวายแบบบ่ติดต่อหาเพิ่นใด เพิ่นบ่ติดต่อมาแม่นางหมวยก็บ่รู้ว่าทางติดต่อทางใด
เพราะว่าเพิ่นไปก็บ่ได้มีหยัง
โดย เพิ่นไปก็บ่ได้มีหยัง โทรศัพท์ก็บ่ได้มีหยังก็บ่ได้มี
อื
โดย
มอืมๆโดยมีแต่ท่าเพิ่นกลับมาเท่านั้นถ้าว่าอั่นเพิ่นกลับมาก็เนาะ
ถ้าเพิ่นบ่กลับมาก็แม่น้องหมวยบ่เป็นหยังก็สิอยู่กับลูกตลอดไปแบบสิบ่พลัดพรากจากกัน
อืม โดย อาๆ
โดย
ถ้าละถ้าว่าทางพ่อน้องหมวยบ่กลับมาจักเทื่อนี่สิสร้างครอบครัวใหม่บ่หรือว่าจั่งใด
ก็ถ้ามีคนมายินดีก็ดีใจ โดยถ้าเพิ่นแบบมีคนเข้ามาหาเราก็ขอให้เป็นคนดีดี
อื ม
เข้าใจชีวิตเราครอบครัว
อืมๆๆโดยคือว่าเนาะก็จักอันน่ะสิมีแบบว่าผู้ที่จะเข้ามาร่วมชีวิตนำหรือบ่เนาะเพราะว่า
โดย โดย โดยก็
อ่าเว้าง่ายครอบครัวเราก็คือเห็นนี่แหละเนาะ
โดย คือเห็นแหละ
อ่ายังอันน่ะลำบากอยู่เนาะ
โดย
แบบว่ายังการอยู่การกินเนาะ
โดย
ที่พักอาศัยก็ยังบ่ทันมีเนาะ
โดย
อ่าเป็นจั่งใดได้แล้วบ่ที่เพิ่นมาแจ้งแล้วบ่
ที่ก็มื้อนั้นมื้อวานนี้เพิ่นก็มาบอกว่าสิพาแม่น้องหมวยไป บางทีก็วันจันทร์วันคานเพิ่นว่า
อื
พอดีแม่น้องหมวยน่ะไปนำบ่าวพัด
ม
มื้อนี้บ่าวพัดให้เมือบ้าน
อื
แต่ว่าก็เห็นอยู่ อั่น
ม
ตู้สิทธิ์โทรมาหาแม่นางหมวย แม่นางหมวยก็เลยบ่ได้โทรกลับ บ่มีเงินโทรกลับโดย
มื้อนี้บ่
โดย เห็นแต่เพิ่นโทรมาแหละ นอกจากนั้นเพิ่นก็บ่ได้โทรหาเลย
อ
โดย
ื มอืมๆๆโดยแต่ว่าแต่ว่าอันเพิ่นมาแจ้งแล้วว่าสิพาไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
โดย
อ๋ออาๆก็ยังยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอาง่ายๆเนาะ
โดยแม่นางหมวยก็บ่ขอว่าหยังแบบว่ายังบ่เป็นจริงของเรา
อื ม
เราก็บ่กล้าเว้าออกไปไกลสำหรับเรา
โดยโดย อืมๆๆ
คือว่าเราเว้าไปแล้วมันบ่แม่นความจริง เราก็อายเพื่อนอายหมู่ โดยอายทุกคนที่ทำงานสายบุญมา
อา อา
แม่นางหมวยก็เป็นคนขี้อายแบบว่าบ่แม่นของเราแล้วก็เราบ่กล้าเว้าหยังออกไป
โดยอาๆๆเนาะอาโต <chuckles> โอ้ให้อันมาปิ้งได้ไหมปิ้งปลานั่นมาอุ่นนี่
โดย ไปนำแม่ลูกนะ
อ่า เอาข้าวจี่พร้อมเด้อมาจี่เด้ออาเนาะมาบุญก็แล่นแล่นมาทางนี้บ่มีหยังขายเลยทางนี้
จ้า โดยบ่เป็นหยัง โดย
ถ้าว่าแล่นมาทางอันเส้นนี้ก็สิมีซื้อของอยู่ของกินมาให้เพิ่มอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โดย เราขอนั่งเด้ เรามึนแขน
นั่งโลดนั่งโลดเนาะอะ
โดย
ดีแล้วบ่ไข้น่ะดีขึ้นแล้ว
อ่า ไข้น่ะบ่ค่อยมี เรามีแต่มึนหัว เราแบบเป็นเจ็บหัวไมเกรน
อ๋อ
โดย
อืมๆๆๆไข้แน่ล่ะติ
โดย ก็ไคแหน่หน่อยหนึ่ง เรากินยากันซี
อืม
เรามีแต่กินยาแก้นั่นแหละ โดย
อือๆๆโดยกินยากันซีนี่มันสิ
โดย มันสิแบบว่า
ดีอยู่
แบบร่างกายของเรามันสินั่น เราเคยกินยานี้ประจำ
อืม อืมอือๆ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
เราตลอด
อาปิ้งปลาเบิ่ง
โดย อุ่นปลา
พู้นพู้นปลา <laughs> กลับแล้วบ่
ถอยไป
อู้ค่ำมืดพี่น้องเอ้ยอยู่นี่มาเบิ่งบรรยากาศตอนมืดๆนี่แหละ
โดย
คักอยู่เด้นี่นี่ ปิ้งปลาดุก อุ่นชุยๆข้าวนึ่งเรียบร้อย ปิ้งข้าวจี่นำเนาะ อ่าบ่ได้ซื้อหนังเค็มมาให้ยำก่อนจักมื้อนี่เนาะ
โดย
<laughs> ซื้อหนังเค็มมาเคี่ยวกันจักมื้อเนาะมันจัง
โดย เดี๋ยวสิแม่น้องหมวยสิเฮ็ดให้กินโดย
อืมโดยได้ได้
โดย
มื้อก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า
เอาขึ้นเทิงก็ได้ลูก
มา เอาข้างเทิงพี่
เป็นหยังลูกวางซะโลด
อ่า บ่ได้แล่นมาแบบค่ำเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
มาเยี่ยมมายามก็ดีใจหลายแล้วแม่น้องหมวยน่ะโดย
โดยโดย อ่าเนาะ จั่งใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวบุญก็มาแต่พู้นมาทางอ่า บ้านสาวสุขพู้นแล่นมาพี่ตกค่ำพี่น้องเอ้ยบ่ได้แล่นไปพู้นเลย
แม่น้องหมวยบ่ได้รู้ว่ามีบ่าวบุญ
อ๋อ
จักคนโดย ขอถามหน่อยเด้อขอโทษหลายๆ
โดย
มีอั่นบ่าวบุญบ้านป่าบ่
โดยเฮานี่แหละชื่อช่องน่ะชื่อบ่าวบุญบ้านป่าเนาะชื่อช่องเฮา
โดย มีสองบ่าวบุญติ
อ่า
โดยแม่น้องหมวยแหละบ่รู้ว่า
แม่น ทั้งเบิดนั้น มีอยู่สามบุญเนาะ
โดย
มีบุญสาละวันแล้วก็สาวบุญบ้านนา
โดย
อ่าที่ว่าชื่อชื่อเดียวกันนี่ เนาะส่วนหลายคนอยู่บ้านนี่มีแต่ชื่อนี้
โดย
<laughs> ชื่อนี้หลาย อ่าเพิ่นมักตั้งเนาะชื่อบุญนี่พี่น้องเอ้ยอ่า จนว่าไปไสก็มีแต่บุญชื่อนี่ <laughs> อ่า อ่าเนาะ ปิ้งจ้ำแจ่วร้อนๆนี่โอ๊ย บรรยากาศแบบอันนั้น แบบว่า เย็นๆแน่อาบน้ำหรือบ่น้องหมวยอาบน้ำหรือบ่ ยังนะนี่ยิ้มแบบนี้ยังนะนี่ ฮะ
เพิ่นสิอั่นมื้อใดเพิ่นสิติดหนี้คือลุงเฮิมเพิ่นแต่ละมื้อ
เออ
ลุงเขิมพาเฮาเฮ็ด
บ่
ว่าลุงเฮิมพาหลานติดหนี้คุมื้อหลานก็ติดห้นี้ลุงเฮิมบัดนี้
<laughs> อ่า เอ ย อ่า
โดย
คือว่าเนาะมันบ่มีห้องน้ำห้องในอาบมันบ่เย็นเนาะอืม
มันต้องอาบค่ำๆโดย
อาบแล้วมีแต่ มีแต่ฟ้าวอันน่ะอันเข้าตุ้มผ้าห่มผ้าอย่างเดียวเลยนะ
โดย
เนาะ รีบเข้าอย่างเดียวเลย
มันหนาวแฮง
หนาวแฮง <laughs> บ่ไหว
อาบบัวหนึ่งมันยังแบบสั่นยกๆแล้ว
<laughs> เออ
โดย
มีแต่ฟ้าวหดฟ้าวแล่นนั่นแหละ อ่าฟ้าวหดฟ้าวแล่นเอาเนาะ อ่า โอ้ ควันกุ้มๆมื้อนี้ทางบ่าวบ่าวพัดเพิ่นไปไสนะไปอันเยี่ยมแม่อยู่
เยี่ยมแม่อยู่บ้านคำสั้นโดย
บ้านคำซัน
โดย
พุ
ทางหลักสามสิบห้าโดย
อ๋ออ๋อเราเป็นคนบ้านขัวหลังคำซันบ่
เพิ่นก็ว่าให้แม่ โดย
อ๋อ
แม่น้องหมวยเห็นกันกับเพิ่นก็ตั้งแต่น้องหมวยยังน้อย
โดย
แบบรักแพงเป็นพี่เป็นน้องกันเลย
ไปพ้อกันกับเลาเห็นกันอยู่ไสนี่นะ
อยู่โรงเลื่อย
โรงเลื่อย
โรงเลื่อยอยู่หลักสิบแหละโดย แม่น้องหมวยก็เลี้ยงลูกแหน่
อ๋อ
หาขี้เลื่อยแหน่ เฮ็ดการแหน่ ตอนน้องหมวยได้ห้าเดือน
โดย
แล้วก็พ้อกันกับเพิ่นก็รักแพงกัน
ตอนตอนนี้อันน่ะโรงเลื่อยน่ะเจ๊งแล้วบ่
โดยเพิ่นเจ๊งแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยว่าหาเร่ร่อนที่อยู่
อือๆบ่
เมื่อก่อนก็นอนอยู่โรงเลื่อยเฮ็ดถ่าน
ตอนนั้นคือแบบว่าอาศัยรับจ้างอยู่หั้นพร้อมแล้วก็
โดยรับจ้างอยู่หั้น
เฮ็ดถ่าน
โดย
แล้วเราก็อยู่หั้นมันก็เอาง่ายๆหม้องเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย เฮ็ดถ่าน
อืม
หาบขี้เลื่อย แล้วก็ตักขี้เลื่อย เฮ็ดเวียกนำแม่น้องหมวยน่ะ
อ
เลี้ยงลูกนำแหน่
ืม
โดย กับผัวน่ะ
โดยโดย
เพิ่นก็กินนมแม่ ช่วงหนึ่งก็เราบ่มีเงินซื้อนมป๋องให้เพิ่นกิน
อ
ก็แล่นืมาหาลูกแหน่
ม
เฮ็ดเวียกแหน่ โดย
อืมๆๆโดยยังดีอะยังอันน่ะหาสู้ชีวิตก็ยังเลี้ยงลูกจนใหญ่เนาะ
โดย
อาแต่ว่าสมัยนี้บัดโอ้เลี้ยงลูกนี่ใช้เงินหลายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยโอนนำเสื้อผ้าหน้าแพรอิหยังแบบ
อา อืมอิหยังก็ได้เนาะ
โดย เพิ่นเข้าใจว่าพ่อแม่ทุกข์ยาก กินหยังก็กินไป อยู่ไป บ่ บ่แล่นนำสังคม นำหมู่นำพวก
อืมใครอยู่คันเข้าใจเนาะอา
โดย ก็เลยว่า เสื้อผ้าหน้าแพรก็ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ บ่าวเตียงเพิ่นซื้อให้อิหยังเพิ่นก็นุ่งไป
อืออือ
เพิ่นบ่ค่อยนิยมเสื้อผ้า
ๆโดยอาโทรศัพท์เข้าพี่น้องเอ้ยแม่นบ่แม่นเพิ่นโทรมาถามบ่
<laughs> ขอโทษเด้อ
<laughs> อาๆรับโลดเนาะอืม
วางแล้วลูก การไปก็อยู่ไป
อือๆ
เราอยู่ดีมีแรงก็สาธุ โดย
อืมอืมๆโดย
สิ่งใดเว้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายหลาย
โดยเนาะมันก็ต้องมีผิดมีพลาดเบิดซุผู้ซุคนน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะสิให้อันน่ะเว้าแบบเสมอต้นเสมอปลายทุกคนมันก็อ่าย่อมมีผิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
อ่าบ่มีไผสิดีแบบบ่มีผิดพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ต้องมีบ้างทุกคนเราต้องมีอ่าหม้องผิดหม้องบ่ผิดอยู่แล้วอืมก็บ่ว่ากันเนาะเรื่องใดผิดก็ได้อ่านั่นแหละหม้องนอนเราก็ได้ตอนค่ำๆมื้อคืนคักอยู่ใดเนาะ
<laughs>
อ่ามันอุ่นๆแหน่ช่วงหน้า <laughs> ช่วงหน้าหนาวนี่อุ่นๆแหน่นอนกอดกันบ่ช่วงหน้าหนาวนี่
โดย เพิ่นบ่ให้แม่กอด
บ่ให้แม่กอดซ้ำ
โดย
เอ
จิกจิกหัวไผจิกหัวมัน
อ มันอึดอัดบ่
แม่กอดเพิ่นก็บ่ให้กอด แม่ก็นอนผู้เดียวแม่
เออแบบมึนมัดนะนี่เนาะ
ตอนยังน้อยให้กอดอยู่ ใหญ่แล้วเราแบบ เรา เรารู้สึกว่าเราเป็นสาวแล้ว
เออ <laughs> รู้สึกว่าเป็นสาวแล้วบ่ให้แม่กอดบัดนี้
โดย
เออ <laughs> เออเนาะ
โดย
อาๆบ่ได้นอนกอดกันพี่น้องเอ้ยเห็นว่ามันหนาวอะนอนกอดกันแล้วอะมันสิได้มีอายอุ่นแหน่
โดย กอดหนึ่งก็บ่ได้แหล้ว
<laughs>
ไว้ให้แม่บาย
เออเลยบายบ่ได้
โดย
อืมอือๆๆเอาซั้นเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้เนาะ
โดย ก็กินข้าวดึกซุมื้อเดะ
อ่า
แม่น้องหมวยก็
กินประมาณจักโมงกินแต่ละมื้อ
บางเทื่อก็ บางมื้อก็บ่กิน พากันนอนกับลูกเลย
อื
เนาะน้องหมวย
ม บางเทื่อเราก็แบบว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักเนาะมันก็บ่ค่อยอยาก
โดยแบบ ส่วนหลายก็ลูกก็เห็นแม่บ่กินแล้วก็บ่กิน
อื
บางเทื่ออาจสิรู้ว่าแม่คิดหลายบ่หรือว่าแนวใด
ม
เศร้าใจก็ เพิ่นก็บ่กินนำแม่
อืม
แม่บอกให้กินก็บ่กิน น้องหมวยก็ โดยบางมื้อกินกับบ่าวพัด
อืมๆๆ โดย
อาหารการกินก็ออกกันกินนำเดียว
อืมกินนำกันเนาะ
โดย โดย
อืมอาๆๆโดย อ่าๆซั้นเนาะให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อน
โดย
อ่าในรถก็บ่ได้มีหยังจ้ะพี่น้องเอ้ยมีแต่
โดย
ขนมหั้นแหละมาให้น้องหมวยยำกินยามตอนดึกเนาะบ่ได้มีหยังครับเดี๋ยวไปเอามาให้เด้อ
โดย โดย
อ่าพอได้ยำกินนะครับหมดจื้อตอนแลงเอา
โดย
<laughs> อ่านี่
น้องมวยให้เซ็นน้ำไว้อาบอยู่
เลย
โดย
<laughs> เออหม้องนอนเราคักอีหลีนี่พอดีคำว่าอันน่ะบ่าวบุญนอนนี่ควงพี่น้องบ่ได้
โดย
เนาะนอนควงเต็มอันนี้นะเนาะอ่าเรานอนควงนี่บ่ได้เนาะเอาเอาเอาเดี๋ยวไปเอาขนมมาให้น้องหมวยยำหมดจื้อก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ทางนั้นก็ได้เนาะอึบอึบเอาเอาเอาสองแม่ลูกนั่งเฝ้ากองไฟ
โดย
<laughs> เอาเอาเนาะ
เอาลูก
โดย
โด
โดย
ย
ไปกิน
โดย
อ่าให้ได้เนาะมาค่ำๆมืดๆพี่น้องเอ้ย
แม่น้องมวยก็
มีแต่ <laughs>
ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ โดยเทิงผู้ใหญ่ใจดีทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศ ที่ว่าทีมสายบุญหรือว่าทีมทุกๆคน เอฟ ซี หลายๆก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงขอให้เพิ่นโชคเพิ่นลาภคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาเด้ออ้ายเด้อ
โดยสาธุเนาะ
ขอให้เจ้าก็อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย ขอความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีไปง่ายมาง่ายเด้ออ้ายเด้อโดย
โดยสาธุเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ซุผู้ซุคนเด้อโดย
อ่าอ่า อ่าคือกันคือกันเนาะสู้ๆต่อไปเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โดย ก็ขอบใจหลายๆที่มาเป็นกำลังใจให้แม่นางหมวยเนาะ
อ่า
โดยก็
โดย <laughs>
ที่ผ่านมาแม่นางหมวยก็อดอยากไปแห้งกับลูก ถ้าบ่ได้ทีมสายบุญยื่นมือเข้ามาช่วยก็คือสิบ่มีวันนี้โดยก็ขอบอกขอบใจทุกคนหรือว่าต่างประเทศผู้ใหญ่ใจดีเนาะก็แม่นางหมวยขอบใจหลายๆเด้อโดยขอบใจอ้ายนำเด้อ
อืม โดยสาธุเนาะ โดยโดยฮะพาลูกเต้ากินข้าวกินน้ำเด้อจันเด้อ
โดย
เราก็สิเดินทางก่อนบัดนี้ค่ำมืด
โดย
มาตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปทางไกลก็เลยมาค่ำมื้อนี้
โดย
พอดีได้บรรยากาศมาผิงไฟนำเพิ่นเลยเนาะ
โดย มื้อหน้าแม่น้องหมวยสิจี่หนังเค็มสู่กิน <laughs> มาค่ำ
อ่าได้ได้ได้ เดี๋ยวสิซื้อหนังเค็มมาให้เพิ่นนอนย่ำแบบว่าให้เจ็บคางก็ตายเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
<laughs> ให้เคี้ยวแบบว่านอนเคี้ยวเลยนะนอนเมื่อยเนาะ
โดย
เอาจนฟันหลุดพู้น
โดย
<laughs> ไปไปซันไปเด้อสบายดีเด้อเนาะอ่ะเอาไปซันโอ้ยเนาะลักถุงหน่อไม้นี่เมื่อก่อนจักเบิดนี่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่
ขอบใจหลายๆเด้อโดย ยัง
เอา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 
เอา ใช้เจ้าอยู่ใช้นั่น
ฮะ
เอาบุญเอ้ย
พี่ขออยู่พี่
ป้าเดือนแจ้งไปได้เดือนมันก็ดีได้
ไปไหนเจ้าขึ้นบักดีเจ้าขึ้นดีขึ้นดีอยู่นี่เด้อ
อยู่เลยนะ เอามากระทันบ่
งานมันกระพันนี่นะนี่
ว้าเจ้ากันเดินจงชาติได้โดยสบายดีเด้อบุญเด้อ
เอ้ ยเนาะ ไปไปไป
ไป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 
มาตอนค่ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เจ็ดโมงกว่าพี่น้องเจ้าเบิ้งเนาะนี่นะเจ็ดโมงกว่างูเงี้ยวแขวคอออกเลยนะนี่ได้
งูกระบาบ่
บ่เลย
หืม
งูกับบาข่อยบ่ย่านเนาะ
อืมยันงูเห่า
ยันงูเห่า
<laughs> พี่น้องเอ้ย
เออพี่น้องเอ้ย
แล้วก็
มาแต่ทางไหนมื้อนี้มาแต่ทางไหนขออนุญาตถามแน่
โอ้ไปหาสาวสุกกับบ่เตียง
เออไปหาสาวสุกขึ้นเฮือนใหม่บ่
โดย
เออเห็นบ่เตียงอยู่อันเพิ่นเอาผ้าโตโต้เต้ๆไปฝากสาวสุก
อ่า
โอ้ยเนาะหน้าหนาวซ้ำสาวสุกบ่เปิดใจบ่เอาเว้าแท้ได้นี่เนาะ
นั่นแหละ <laughs> ฮะ
เว้าแท้ได้สาวสุกต้องเปิดใจได้สาวสุกเอ้ยเจ้าน่ะ
เราเปิดเราก็เปิดช่องแล้วพุ่นแล้วอ่ะ
ก็นั่นแหละจังว่านะ
<laughs> โอ้ยเราเราก็เป็นผู้สาวบ้านๆธรรมชาติของอ่าเราคือเก่าเนาะ
เอา โดยโดย โดย
เราก็ยังบ่ทันได้สร้างคู่ครองเนาะ
แม่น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  โอ้แต่ว่าข่อยนี่พ่อสร้างนะข่อยน่ะ
แต่ว่า ฮะก็
ข่อยข่อยเป็นลาวพ่อช้างข่อยน่ะ
อ๋อเอ้ยมุดเนาะพี่น้องมุด
เป็นหยังอีก โอ้โหเจ้า
<laughs> ปาโต
โดดเต้นปะนั่นนี่นะ
มุดบ่หรือว่าอิหยังกัดนี่พี่น้องมันค่ำมันมืดอะเนาะ
ฮะ โอเคสบายดีเด้อ
<laughs> เอาพี่น้องให้เดินทางก่อนบัดนี้
โดย
หากินข้าวกินน้ำกันยังบ่ได้กินข้าวเลยเนาะ
ยังกันแล้ว
หิวเลยพี่น้องเลย
ว่าสิไปหากินข้าวอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็เดินก่อนหากินข้าวกินน้ำจ้ำปลาก่อนพี่น้องเนาะก็ยังบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยข้าวแลงยังบ่ได้กินเนาะเอาสำหรับนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางบุญให้ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยไปพี่น้องคือเก่าเนาะเอาสำหรับวันนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยมืดตื่นตาอยู่หมู่บ้านแม่น้องมวยพี่น้องเอ้ยไปแล้วเนาะสบายดี